หาที่มีอะไรมั่งในถังสังฆทานน่ะ
เดี๋ยวของกินไม่ค่อยได้ตะส่ง
อูด ขอหอมหน่อย
ส่งว่า
แล้วขอหอมหน่อย เฮ้ย มึงกินแก้มมาไหมเนี่ย
ก็ส่งจะหอมไม่ใช่เหรอ
โอ้เดี๋ยวฟันในมีดเลยกูให้มึงหอมแดงนี่แกะมาหน่อยไอ้บ้าเออ
หอมแดง หรือว่าหอมแก้มแม่จริงๆฉันจะเก็บแก้มฉันเนี่ยไว้ให้หลวงตาหอมคนเดียวเท่านั้นแหละ
โอ้โหไอ้นรกจะกินกระบาลมันมีของกินอะไรบ้างไหมเนี่ยเอ็ม
เจอแล้ว อุ๊ด อือหือน่ากินไหม
อือหือฟองฟอดเลยเว้ยเฮ้ยกลิ่นเปรี้ยวเปรี้ยวสงสัยไม่ต้องบีบมะนาวแล้วล่ะ โรยผักชีหน่อยอ้าวหอมซอยนี่นี่นี่ นี่โรยเข้าไป บีบมะนาวซะหน่อยเว้ยเดี๋ยวกลัวจะไม่เปรี้ยวพอ
อืมปลากระป๋องตาส่งอร่อยมากเอาเก็บสำรับไปกินกัน
ครับ อ้าวรับไว้ไอ้อู๊ดไอเอ็ม สุดฝีมือเลยครับ
อืมอร่อยอร่อย
เออ
เออ
ฝีมือเราไม่ธรรมดา ยังบอกอร่อย
ไม่ไม่กินในจานวะมึงเนี่ย
เฮ้ย โอ้โหไม่มีมารยาทเลยพระ จะกินข้าว
อืม
โอ้ย โอ้
อืม อืม